เจเจมาอยู่ที่ไทย น้ำเลี้ยงน้องยังไง ตามใจไหม ดุหรือเปล่า วันนี้น้องเทียน่ามีนัดรับวัคซีนขวบ 9 เดือน ก็เลยหอบเจเจมาด้วยค่ะ เพราะเดี๋ยวมีทำธุระต่อ หลายคนคิดว่าน้องเทียน่า 2 ขวบแล้ว แต่ยังไม่ถึงนะ เพิ่งจะ 1 ขวบ 9 เดือนเองค่ะ แต่ตัวเนี่ยออกจะขโลกนิดหน่อย เสร็จธุระน้องเทียน่าก็ไปแวะที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ต น้ำกับป๊าป๊านะ ชอบมาหาอะไรกินที่กาดหลวงมาก แล้วเดี๋ยวนี้เขาทำโซนใหม่ ของกินก็เยอะ โดยเฉพาะส้มตำร้านโปรดค่ะ มาทุกทีต้องกิน แล้วมารอบนี้นะคือนัวมาก อร่อยสุดๆค่ะ เจเจกินอิ่มแล้วก็อดใจไม่ไหวอะ ตอนนี้นางแจมส้มตำได้ด้วยตลอดค่ะ ของมันแซ่บเนาะ วงการนี้เข้าแล้วออกยาก ให้เจเจกินข้าวก่อน เวลาอิ่มแล้วจะได้เปลี่ยนกันดูน้องนะ มันจะได้มีเวลากินข้าวค่ะ กินข้าวเสร็จไปตามหา ถามว่ากินชานมไข่มุกไหม ไม่ต้องคิดเลยค่ะ พยักหัวเอาทันที ช่วงนี้นานๆทีให้กินนะคะ น้ำหนักขึ้นกลับไปจีนเนี่ย น้ำมันจะโดนดุเอาค่ะ แล้วถามว่าน้ำเลี้ยงน้องยังไง ด้วยความที่เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆ แล้วก็มาเลี้ยงตอนโตแล้ว การเลี้ยงดูเนี่ยเหมือนมานับหนึ่งนับสองใหม่เลย หมายถึงขั้นมานับใหม่จากศูนย์ ปรับเรื่องทั้งมารยาท การใช้ชีวิต ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือคนอื่น บางครั้งมันก็มีดุบ้างค่ะ ดูหน้าน้ำสิคะ ก็ไม่ได้ใจดีนะ เพราะลูกตัวเองอะค่ะ ถ้าทำผิดกฎก็โดนดุประจำค่ะ อยู่กันหลายคนมันต้องมีกฎมีเกณฑ์อะเนาะ แต่ก็พยายามมีความสัมพันธ์แบบคุยกันได้ วันนี้ก็เลยรับบทเป็นเพื่อนสาว พากันมาเดินช้อปปิ้งค่ะ มาดูเสื้อหนาวให้เจเจสักตัว เพราะด้วยความที่นางสั่งของมา เสื้อเนี่ยไม่ค่อยทนหนาวเลยค่ะ จะให้ใส่หลายๆชั้นทับกัน เดี๋ยวก็จะออกมาเป็นแหนมตุ้มอีก ก็เลยเอาเสื้อขนๆไปแล้วกัน ค่อยใส่เสื้อกันลมบางๆของนางทับเอาก็ได้ 2-3 วันเองสลับๆใส่ได้ค่ะ มาถึงก็ลองให้แม่นางดูค่ะ เจเจได้หนึ่งตัว พี่ทามได้หนึ่งตัว แต่ขาดของเจ้าหนูน้อยเทียน่าไม่พอดีเลยสักตัว